ถามแทนใจหรือถามจากที่คนในโซเชียลเขาพูดกัน คิดยังไงกับคำพูดของพวกโซเชียลต่างๆ ที่พูดว่าตอนนี้ลุงลนลุงพลได้ดีเพราะหลาน มันจะเข้ามาประเด็นคำถามที่สองปัจจุบันแล้วลุงพลอาชีพหลักลุงพลตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ อยากรู้อย่างบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย เอฟ ซี หรือคนที่เขารักลุงพลเขาสร้างให้ลุงพลน่ะที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินของลุงพลหรือเป็นของของเจ้าของสวนยางเขา
ครับ
รู้สึกอย่างไรกับคำที่ว่าเอาลูกเขามาหากิน
รายการต่อไปนี้เปิงกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มันบ่เปิงในด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ต้องได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับโกบอยครัชครับผมตอนนี้อยู่กับลุงพลป้าแตนมีหลายคำถามครับที่สื่อโซเชียลนะครับเอาไปคุยกันแล้วก็ไปพูดกันมีแฮชแท็กแรงๆเข้ามาวันนี้ขออนุญาตถามลุงพลนะครับลุงพลสัญญานะว่าตอบทุกเรื่อง
ได้ครับได้
ที่คลิปนี้ทัวร์จะลงไม่ลงมาลงที่ผมคนเดียวไม่ต้องไปลงที่ลุงพลนะครับมีคำถามลุงพลคำถามแรกเลยพี่อุ๊บวิริยะปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการลุงพลและรับงานอะไรให้ลุงพลหรือเปล่า
ก็ผมเองก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีหมอปลาคุณอุ๊บวิริยะ แล้วก็ลูกชายคนโตอีกคนหนึ่งที่ที่เป็นที่ปรึกษาครับ ไม่ใช่ผู้จัดการ
ก็แปลว่าแม้แต่พี่อุ๊บหรือหมอปลาหรือหรือหรือใครก็แล้วพี่ไอซ์อะไรก็ไม่ใช่ผู้จัดการปัจจุบันนี้ผู้จัดการคือคนนี้
ก็คือ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ คือ
จัด
คุณเมียคุณภรรยา
ป้าแตน
จัดการแล้วก็จัดเก็บด้วย
ป้าแตน คุณจะหัวเราะดิไอ้นี่พอพูดอะไรหน่อยชอบป้าแตนถามจริงตอนนี้คือหน้าที่หลักๆก็คือเรื่องของดูแลทั้งนอกจอและในจองานช่วงนี้เยอะมากครับป้าแตน
ก็มีเรื่อยๆเนาะแต่ไม่ได้ไม่ได้งานใหญ่โตอะไรแต่ก็
อืม
ครับ
มีรายได้เข้ามา
แต่เดี๋ยวนี้คุณมีมีอะไรนะครีมหรืออะไรยังไงที่เป็น
ที่ไม่มีครับมีสครับ
ไม่มี
รอสครับ
ขัดผิวก็
ก็มี
อืม
ทำมาแล้ว
ชาเนาะ
แล้วก็มีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ก็เป็นชาสมุนไพรครับ
เออ อ๋
ส่วนครีมก็มี
ครับ
อ
ติดต่อเข้ามาแต่เรายังไม่ได้ว่าอะไรกัน
มันเป็นโอกาสชีวิตเราไหมครับที่แบบคนเขามอบหมายเขาให้ความสำคัญหรือเขาจ้างเรามา
ผมเชื่อว่าคนที่เขาเข้ามาหาผมกับครอบครัวเนี่ยคือเขาเห็นว่าผมเนี่ยสามารถที่จะโฆษณาสินค้าให้เขาได้
เราทำได้เราก็ทำอะเนาะ
ผมกำลัง ครับ
อืม
ทำไม่ได้เราก็คงต้องปฏิเสธเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะเน้น ผมจะเน้นงานที่ผมทำได้ ไม่ใช่ว่ารับทุกงานนะครับ
อ๋อเหรอเลือกเลือก
ครับงาน ใช่
ใครเป็นคนกรองให้ป้าแตนเป็นคนกรองให้เหรอหรือว่าพี่อุ๊บหรือว่าเป็นใคร
ก็ทั้งทั้งหมอปลาไอสารวัตรแล้วก็พี่อุ๊บวิริยะครับเพราะ
ใช่
อือฮึ
ว่าพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยก็จะหางานทางด้านอ่างานบันเทิงงานอะไรให้ก็เป็นงาน
ครับ
งานก็มันก็รีวิวทุกอย่างครับคุณอุ๊บก็จะจัดการเรื่องงาน
อือฮึ ปัจจุบันนี้อาชีพลุงพลแล้วล่ะอาชีพหลักลุงพลตอนนี้เป็นอะไรกันเป็นคำถามที่คนถามมากันเยอะมาก
ก็จะเรียกอาชีพหลักก็ไม่ได้นะเพราะเราเพิ่งโผล่เข้ามา
ใช่ยังเหมือนเดิมครับคือถ้าไม่มีงานไปทำที่นู่นที่นี่นั่นก็ก็ตอนนี้ก็ต้องกรีดยางครับแต่ก็อยู่บ้านเนี่ยก็ตอนนี้มันออกไปกรีดยางไม่ได้ทุกอย่างมันยังไม่ไม่ลงตัวยังไม่โอเคหมดก็เลยก็คือเจ้าของสวนเขาก็ยังไม่ได้ให้คนอื่นไปกรีดนะ
อืมอืม
ใช่
ครับ
เขาก็ยังรออยู่ครับก็ยังรออยู่
เขายังรอเราอยู่
เออน่ารักเนาะแล้วเวลาปกติกรีดยางนี่สองคนผมเมียเป็นคนกรีดยางช่วย
อืม
ใช่
กัน
ใช่แต่ใช่
ครับใช่ก็จะตื่นประมาณหลังเที่ยงคืนอ่ะตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วแต่มันเป็นเวลาบางทีก็กรีดสองสวนแล้วก็ตื่นดึกหน่อยถ้ากรีดสวนเดียวก็ตื่นสายหน่อยตีสองตีสามต้องเตรียมตัวออกไปทำงาน
อืม อืม เรื่องของเดินแบบเป็นพรีเซนต์ต้องเป็นเซนเตอร์
แต่ใช่
เป็นทำอาชีพเดิม
ตัวตัวนี้ก็เป็นหารายได้เสริมเนาะ
ครับครับ
ใช่แต่ใช่
ก็แปลว่ายังอยู่ในพื้นฐานที่ยังเป็นตัวตนลุงพลคนเดิม
ครับ
ใช่
จะพูดอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
ครับ
ผมถามนิดนึงไอ้ที่ข้างๆบ้านนะที่แบบโอ้ยมาขายของในบ้านที่ผมดูข่าวคือผมไม่เคยไปบ้านลุงพล
ครับ
แต่มันมีข่าวมาว่าโอ้ยเขาขายของกันเยอะแยะเลยไอ้ตรงนั้นลุงพลไปให้ค่าเช่าเขาไหมไปเก็บค่าเช่าหรืออะไรยังไงไหม
ไม่ครับเป็นชาวบ้านกกอกแล้วก็บ้านข้างเคียงเขาก็เขาก็มีอยากมีรายได้อะเนาะมันเป็นสินค้าตามฤดูกาลพวกครับ
อ่า ก็ถือว่าเราสร้างรายได้ให้คนบริเวณคนชุมชนด้วย
ครับไม่ได้มีการเก็บค่าสถานที่
ไม่มีเก็บเลย
ครับ ครับ
อยากรู้อย่างบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย เอฟ ซี หรือคนที่เขารักลุงพลเขาสร้างให้ลุงพลน่ะที่ดินตรงนั้นน่ะเป็นที่ดินของลุงพลหรือเป็นของของเจ้าของสวนยางเขา
เป็นของเราเอง
ผมซื้อจากอาจารย์ดิษฐ์ครับเจ้าของสวนยางที่อยู่หลังบ้านน่ะมันจะมีขอบเขตอยู่ที่เป็นดินที่ผมซื้อจากเขาแสนห้าครับผม
ครับ
เราซื้อไว้พอดีปลูก
ซื้อนานแล้วครับ
อ๋อเหรอซื้อนานยังลุงพล
บ้าน
น่าจะปีห้าแปดครับผมกลับมาอยู่บ้านปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย
เหรอ เหรอเหรอ
มาปีห้าแปดผมก็ได้ตกลงสัญญา
กี่ปีแล้วห้าแปดก็ประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะ
ครับครับครับ
ตอนนั้นเราซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนหรือซื้ออะไรไง
จ่ายสองงวดครับ
เราสองงวด
จ่ายสองงวด
จ่ายสองงวดครับ
เหรอ ก็ใช้เอาเรื่องของกรีดยางมาแลก
คือผมไปขายที่อยู่ที่พลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์นครพนมซึ่งเป็นที่ของปู่
ครับ
ของปู่ของย่า
ครับ
ไม่พ่อ
ก็มันเป็นก็ขายให้พี่น้องแหละแสนหนึ่งผมก็เอาเงินแสนนั้นมามาจ่ายค่าที่งวดแรกแล้วก็ก็ได้ไปกู้สถาบันหนึ่งก็มาห้าหมื่นมาให้เขาครับก็
อืม อืม อ๋อ อืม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 ครับ
ระยะเวลาก็ห่างกันไม่เกินสองเดือนครับเพราะว่ามีสัญญาอยู่ว่าต้องจ่ายก่อนวันที่เท่านั้นเท่านี้ครับ
อืมโอเค ครับคำถามที่สามแล้วลุงพลอย่าโกรธผมนะผมขออนุญาตถามนะ
ครับ
ลุงพลครับคำถามนี้ครับคิดยังไงกับคำพูดของพวกโซเชียลต่างๆที่พูดว่าตอนนี้ลุงพลได้ดีเพราะหลานที่มีเงินมีทองทุกวันนี้ได้ดีเพราะหลานลุงพล
ประเด็นนี้ก็คือ มันแล้วแต่มุมมองเขานะเพราะว่าก็อยู่บ้านของผมธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านอ่ะ
ครับ อืม
แล้วมันมีงานเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
อันไหนผมทำได้ผมก็ทำก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเนี้ยอย่างนี้งานที่ผมถนัดก็คือตอนนี้ก็มาร้องเพลงครับเพราะคนอยากฟังผมร้องเพลง
อืม อืม
ตอนนี้ก็มาร้องเพลงครับ
ไอไอเพลงนี้ก็เป็นรายได้เสริมเหมือนกัน
ใช่
ก็
ไม่ใช่เป็นรายได้รายได้หลัก
ก็ตอนนี้มีทางเดียวเนี่ยครับที่ได้
ที่ได้
ก็ร้องเพลงเนี่ยครับงานอย่างอื่นก็ยัง
อืม
ยัง
ไม่มีเข้ามา
สรุปก็คือลุงพลก็บอกว่ามันเป็นคำถามที่แบบเหนื่อยใจอ่ะก็คือโอกาสมันเข้ามาใช่ไหมพอมันมีโอกาสที่เข้ามาลุงพลก็ก็ทำไว้ก็รับไว้
ครับ ก็ ก็คุณอุ๊บก็พูดไว้ดีครับว่า
ครับ
มันไม่ใช่การฉวยโอกาสมันมันเป็นโอกาสที่ลุงกับป้าจะมีงานเพราะว่า
อืม
คนเขาอยากช่วยลุงกับป้าให้มีรายได้ครับมันก็ไม่ได้เยอะครับ
อืม ครับ อืมแล้ว
ประมาณห้าพันหกพันประมาณนี้อ่านั้น
อืม ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
ครับครับ
สิ่งที่ได้มาที่ทุกคนเห็นที่เป็นข่าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาให้มา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ใช่
โอเคเคลียร์นะฮะคำถามนี้นะครับคำถามที่สี่ครับลุงพลลุงพลมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับการที่ลุงพลอยู่ๆมานั่งกินไข่ดาวแล้วคนดูคลิปลุงพลเป็นล้านเลยนี่ที่ผมรู้ว่าคนเนี้ยถ่าย
ครับ ครับ ครับตอนนั้นก็รู้สึก
อ่า
เหลือเชื่อ
ดีนะรู้สึกดีที่
ไม่เหลือเชื่อเลย
ที่คนเขามาดูว่าเราอยู่กันยังไงอยู่
เขา
ครับ
ใช่
อยู่แบบไหนอย่างเงี้ยครับ
คือบางคนเราอาจจะเป็นว่าเขาอยากช่วยเราแบบแต่เขามาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็แบบว่า
ใช่
อืม
คือช่วยทางนี้อะไรเงี้ยแบบดูอันนี้นะอย่างเงี้ย
ก็ ก็เหมือนข่าวที่ออกไปน่ะบอก
อืม
อืม
ได้ค่าตอบแทนล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านอ่ะ
เออได้จริงป่ะได้จริงป่ะ
อืม
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนก็แปลว่าเขาไม่ได้ให้
ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีก็เหมือนกับ
ครับลุงพล
มีคนบอกว่ามาซื้อที่ให้ลุง
อืม
เอาอ้วนรถให้ลุงเอาบิ๊กไบค์มาให้ลุงมันอยู่ไหนไปดูในบ้านไม่มีเลย
คนที่มาเยี่ยมคนที่มาเยี่ยมเขาถามหา
ใช่คนที่มาเยี่ยมมาถามมาที่บ้าน
ตรงไหนที่ดินที่เขาซื้อให้
อืม
อะไรรถที่เขาซื้อให้เราบอกไม่มีก็เลยแบบ
บอกว่า อ่าไหนรถรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอามาให้บิ๊กไบค์มันอยู่ไหนเลยเห็นแต่เป็นข่าว
อ๋อมันก็เป็นแค่
แล้ว
เขาคิดว่าเราได้ไง
แล้วที่ล่ะ
อืม
ที่ซื้อให้ยังมันอยู่ไหนที่ก็เห็นแต่แค่ที่ปลูกบ้านเนี่ย
เหรอ
ครับแล้วอาการปกโปะงวดรถก็ไม่มี
แปลแปลว่าไม่ได้อะไรเลยแต่แต่แล้วแต่แล้วในข่าวเราได้มอไซค์นี่จริงไหม
อืม
มอไซ
จริง
ค์เวฟร้อยยี่ห้าน่ะได้ครับ
ไอ้นั่นเราได้จริง
ใช่
ครับได้จริงคันเดียวครับ
ไอ้นั่นไอ้นั่นถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ป่ะ
อ่าไม่ใช่จ้ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ บิ๊กไบค์มันต้อง
รถครอบครัวนั่นรถครอบครัวนะ
แปดร้อยซีซีเป็นนู่นน่ะครับ
อ่าโอเค
ครับ
ลุงพลคิดยังไงกับกระแสออนไลน์ที่เขามีขึ้นแฮชแท็กแบนลุงพลรู้สึกยังไงบ้าง
แบรนด์คืออะไรเป็นโลโก้ผมเหรอ
ไม่ใช่แบนลุงเหมือนแบนหมายถึงว่าไม่
ก็
อืม
สนับสนุนลุงพล
ถ้าถามว่าลุงพลกินแบรนด์ไหมเขาเอาไปให้ผมก็กิน
<laughs> ไม่ใช่แบนไม่ใช่แบนอย่างนั้นคือแบบไม่เสพข่าวลุงพลไม่สนับสนุน
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรครับ
ลุงพลซื้ออะไรยังไงรู้สึกยังไงมั่งในกระแสที่เขามา
เพราะว่า เอาอย่างนี้คนไทยในเจ็ดสิบล้านอ่ะ
ครับผม
อาจจะมีคนมาให้ความสนใจลุงพลป้าแตนสักห้าแสนคนอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ถือว่าเป็นน้อยนิดครับไม่ใช่ว่าติดตามเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ครับผมมองมุมนั้นมากกว่าว่า
อืม คนในส่วนน้อย ครับ
มันก็แล้วแต่มุมมองครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
จ้ะ
ไม่รู้สึกอะไรครับเรื่องแบรนด์เนี่ยครับ
รู้สึกรู้สึกว่าเราเอางี้ผมจะตอบแทนได้ป่ะว่าลุงพลก็มองในมุมที่ถ้าคนไม่รักก็ไม่เป็นไร
ใช่จ้ะ
ครับครับ
ก็เราก็มองในคนที่รักเรา
ที่รักเรา
ครับใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นป่ะป้าแตน
ใช่จ้ะ
ครับ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกดีแล้วมีกำลังใจนะ
อืมกำลังใจสำคัญไหมสองคนทุกวันนี้สองคนผัวเมียนี่คือให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ใช่สำคัญ ก็
เอาเอางี้เลยนะคนคนที่ไปเยี่ยมที่บ้านบางทีน่ะเขามาเยี่ยมแล้วเขามีของติดไม้ติดมือมาให้ที่บ้านบางทีผมซึ้งจนน้ำตาไหลนะ
ครับ อืม
เพราะเราไม่เคยได้รับสิ่งพวกนี้ไง
ครับ
มันบางทีอยากจะพูดอะไรบางทีมันก็
มันตื้นนะมันตื้นนะหัวอกลูกผู้ชายมันตื้นนะ
ตื้นมันตื้นตันมันตื้นตันครับครับ จริงอะผม
มันตื้นคือมันพูดไม่ออก
ถึงผมจะเป็นคนพูดโผงผางพูดเสียงดังทีก็
ครับ
บ่อน้ำตาผมมันอยู่ นิดเดียวอยู่ตื้นบ่อบ่อน้ำตาตื้นผมนะ
อืมอืม อืมฮึเข้าใจลุงพลคำถามนี้มันจะเหมือนคำถามที่ที่แล้วแต่ตัวนี้มันจะแรงหน่อยรู้สึกอย่างไรกับคำที่ว่าเอาลูกเขามาหากิน
ครับตื้นตัน ครับ ครับ
อ๋อคำนี้ที่ป้าจะตอบเลย
อันอัน ไม่ก็อันนี้น่ะเขาบอกว่าเอา
เราก็เริ่มจากความสงสารที่เขาให้มานะ
เอาลูก คนอื่นมาหากินลูกคนอื่นคือใครอะ
อืม อืมลูก
ชมพู่ก็หลานผมอะ
อ๋อ
ก็เป็นหลานเป็นคนในครอบครัวผมอะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่พ่อแม่ชมพู่เป็นคนสูญเสียนะ
ครับ
พ่อแม่ชมพู่น่ะเป็นพ่อแม่ ที่ให้กำเนิดชมพู่
ให้กำเนิด ครับ
แต่ชมพู่เป็นหลานของครอบครัวเรา
อืม
ผมก็เป็นคนที่เสียหายเหมือนกัน
ครับ
คิดว่าหลานผมเสียชีวิตไปผมได้หลานผมคืนไหมสิ่งที่ผมได้รับทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่าเอาชมพู่มาหากินสำหรับคนที่คิดแบบนั้นจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไปห้ามความคิดเขานะ
คือ ทุกอย่างทุกอย่างที่มันเป็นมาอย่างเงี้ยเขาเริ่มจากแบบว่ากรณีช่วงหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม
อืม
ที่เราโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเกิดความสงสารเขาก็เห็นใจอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เลยค่อยๆมาค่อยๆมาเราแบบบางทีเราไม่ได้ตั้งตัวเลย
อืม
คือเหมือนเราโดนโดนมาเยอะอะเนาะแต่ที่มันหนักก็จะมีช่วงหนึ่งนะถ้าใครดูว่าก็จะรู้ว่าทำไมกระแสมันถึงตีมาอย่างนี้ไง
อืม ครับ
มันอยู่ที่เกิดคือแบบเขาสงสารเขาเห็นใจแล้วเขาก็แบบคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาก็มาช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มจากตรงนั้นน่ะ
เอาจริงๆนะถ้าจะเท้าความได้ลุงพลเนี่ยคือด้านแรกๆถ้าผมดูข่าวเนี่ย ตอนช่วงแรกๆเลยเนี่ยกระแสมาที่ลุงพลเยอะมากนะกระแสไม่ดีนะป้าแตนเนาะถูกไหม
ใช่จะใช่
กระแสช่วงนั้นน่ะ
แต่
ช่วงกระแสไม่ดีไม่มีใครสนใจเราเลย
อืม
แต่ผมแต่ผมไม่ค่อยได้ดูไง
ครับ
อืมเราไม่สนใจเลย
แล้วส่วนใหญ่ก็คนรอบข้างก็ยังน้องไอซ์หรือว่าน้องนัทชิวหรือว่าป้าแตนเนี่ยเขาดูโทรศัพท์บ่อยแล้วก็มาพูดให้ผมฟังผมก็รู้สึกเฉยๆนะใครจะพูดจะคิดอะไรก็แล้วแต่เขา
ครับ ส่วน ส่วนใหญ่เราเสพข่าวทางไหนครับโทรทัศน์หรือทางมือถือ
ผมเหรอ ผมดูผมดูข่าวอมรินทร์ช่องสามสี่ตอนเช้าเช้าแล้วก็ตอนสองทุ่มผมจะดูงั้นอ่ะ
ครับ อืม อ๋อแค่นั้นเอง
เพราะมันจะมีข่าวเกี่ยวกับการความเคลื่อนไหวของคดี
ตอนนี้คิดยังไงบ้างกับการที่เรามีค่าตัวเทียบเท่ากับดาราระดับซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทย
ผู้สตาร์เขาค่าตัวเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
ผมลุงพลป้าแตนน่ะค่าตัวยังไม่ถึงหลักห้าเลยหลักสี่ก็จะแค่เนี้ย
ก็มีไงในข่าวมีค่าตัวลุงพลตอนนี้ห้าแสนนะพี่อุ๊บบอก
ไอ้นั้นพี่อุ๊บท่านพูดไปในลักษณะที่ว่างานที่เขาจะติดต่อมาอาจจะมีค่าตอบแทนขนาดนี้ประมาณนี้นะลุงนะแต่
แต่ยังไม่มางาน
อ๋
ยังไม่มีมาครับ
ใช่จ้ะ
อ
ครับ
เป็นการเรียกค่าตัวไปก่อนพูดไปก่อน
ใช่ก็เหมือนกับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
ก็เหมือนกับว่าลุงกับป้าแตนเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนนี้ขนาดนี้ราคานี้ก็แค่นั้นเองแต่เงินจริงมันยังไม่มีมาครับ
อืม อืม เหรอ โอ้โห
คือประมาณว่าก็ติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีมาแต่ว่ายังไม่งานจริงๆยังไม่มาจ้ะ
ครับ
เหรอเต่างอยขึ้นไปร้องกันได้ตังค์เท่าไหร่
ครับ ได้ ค่าพวงมาลัยเท่าไหร่บนนั้นป้าแตนเป็นคน
ได้แบงค์ยี่สิบพวกเนี้ย
ไม่ค่าตัวดิไม่ใช่ค่าพวงมาลัยพวงมาลัยที่
ไม่ได้มีมี
ค่าตัวมีครับ
เขาให้ต่างหาก
ค่าตัวไม่มีนะ
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีค่าตัวใช่
ค่าตัวไม่มีอ่ะเต่างอย
ไม่มีเ
ไอ้
เอาแล้วที่
พราะว่า
พวงมาลัย
ได้พวงมาลัยนี่คืออะไร
พวงมาลัยสองพวงที่เขาคล้องให้อะเนาะ
เออ เออมีแค่นั้นนะครับมีแค่
แค่นั้นเอง
ใช่จ้ะใช่
นั้นนะครับ
เหรอ
อืม
ไม่ได้มีนะมันเป็นงานงานไหว้สาพญาเต่างอยเป็นงานประเพณีประจำปีของอำเภอเต่างอยโอ้ยผมดีใจผมได้ขึ้นไปร้องกับพี่จินต
ก็แบบ มันเป็น อืม
จินตลา
ลาบุราบครับ
ทุกทีเคยมาไหว้อย่างเดียวนะทุกที
โอ้โห
ที่
อ่ะ
เหรอ
มีแต่ไปดูเขา
ผมนึกว่าลุงพลได้ค่าตัวนะพี่จินตลาแบบให้
ใช่
ไม่มีครับ
ตังค์ให้อะไรไปเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
มีให้ก็ที่ผู้จัดการเอาไปให้ที่บ้านแหละ
ช่วง
เหรอ
ใช่เป็นเป็น
แค่นั้นแหละก็เหมือนเหมือนกับค่าตอบแทนที่ลุงเสียสละไปทำ เอ็ม วีเพลงเต่างอยกับ
เออ
ไปเข้าห้องอัดเสียงที่ว่า featuring อะไรน่ะ
เรามีมาตรฐานยังไงเราเรียกเรียกเขาไปเท่าไหร่ยังไง
อืมไม่เคยเลย
ไม่ได้เรียกเลยครับไม่ได้เรียก
ป้าแตนไม่เคยเรียกค่าตัว
เออ
เขาให้เท่าไหร่เขาก็เอาก็รับไว้
ใช่แล้วก็เป็นเกียรติแหละที่ไปร่วมกับเขาอะไร
ครับ
เอาจริงๆนะผมพูดตรงๆนะลุงพลแม่งแค่แบบไปร้องกูยืนคู่กับจินตลานี่ที่ไม่เอาค่าตัวผมก็เอานะ
เงี้ยแบบ นะ อืม
ครับพูดได้นะ
เออ
ยืนข้างพี่เบิร์ดเนี่ยผมจะแทบจะสั่นเลยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากรู้ที่มาที่ไปของไป featuring กับพี่จินตลาใครติดต่ออะไรยังไง
ผู้จัดการครับพี่บูมพี่บูมอยู่ที่นครพนมเป็นผู้จัดการของพี่จินน่ะท่านไปหาที่บ้านคือเหมือนทีแรกท่านก็ไปให้กำลังใจก็
เออ อ่าฮะ ครับ ครับ
ก็เลยเกริ่นขึ้นมาว่าเออ
ถ่ายรูป
เห็นผมน่ะร้องเพลงเสมอของพงศิษฐ์คัมภีร์แล้วไอ้
ใช่มันมีคลิปอยู่เออเออเออ
แล้วข่าวมันออกไปแล้ว เขาว่าเออเสียงลุงได้นะลองเอาไป featuring กับอ่า จินตลาดูไหมเผื่อลุงอยากสนใจเพราะมันจะมีงานไหว้สาพญาเต่างอย
ดีใจไหมดีใจไหมตอนนั้น
ผมก็ได้ครับถ้าคิดว่าผมร้องได้ผมก็ไปเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ไปไหว้พญาเต่างอยตลอด
เพราะมันอยู่ใกล้บ้านเลยนะ
แต่ผมดูคลิปลุงพลนะมีคลิปตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยมีวงมีอะไรเขาอยู่ด้วย
โอ้ย
อันนั้นเป็นวงดนตรีเล่นสดของโรงงานครับ
อ๋อเหรอ
ก่อนจะได้เพลงเพลงหนึ่งน่ะซ้อมสองสามเดือนนะครับกว่าจะเล่นเข้าขากันนะ
เหรอวง วงนั้นชื่อวงอะไรเดอะเพอร์เจอร์หรือว่าไง
อ่าวง
เออได้ไหม
อ่าเล่าเล่าข่าว
ผมเล่นมุก
เออได้ป่ะ
มิวสิก
เราขาวพี่สิคนคำถามนี้คือต่อไปนี้เราวางแผนชีวิตเรายังไงเราจะกลายไปเป็นคนสวนกรีดยางเหมือนเดิมไหมหรือจะไปเป็นนางแบบนายแบบ
ครับ
วางแผนชีวิตยังไงสองคนผัวเมีย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตเพราะว่า
ไว้ค่ะ
ครับ
อนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้ใหญ่ใจดีอย่างอย่างอ่าอย่างอย่างหมอปลาแล้วก็คุณอุ้มนี่แหละว่าท่านจะหางานให้เราได้ขนาดไหนหรือว่า
ที่เขารักและเมตตาเรา อืม เหรอ
ครับก็เพราะว่าเราก็ผ่านมาเราก็อาศัยนี่อยู่แล้วเนาะ
คือ
จริงๆอะผมบอกนะ
สุดท้ายพื้นเพเราก็อยู่ที่บ้านอยู่ดี
อืมอืม
จริงๆผมบอกเลยอย่าอย่าไปพึ่งหมอปลาแกนะ
ครอบครัว ใช่
ทำไมอ่ะ
แกชวนคลิปผมไปห้าโชว์คลิปแม่งไล่ผีอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้ค่าตัวด้วยแกชวนไล่ผีไปป่ะ
ไปครับไป
<laughs> แกชวนไปไหนไปหมดเลยนะ
ครับไปไปถ้าว่างนะครับ
สุดท้ายนี่ลุงพล สุดท้ายนี่วันนี้ขอบคุณลุงพลและป้าแตนมากเลยผม
ครับ
ผมรู้สึกดีนะที่วันนี้ผมก็มาพูดผมเหมือนเป็นสื่อกลาง
ครับ
การนำเสนอของผมเนี่ยคำถามอะไรที่ที่ผมดูแบบล่วงเกินและมันรุนแรงในความรู้สึกต้องขอโทษด้วย
ครับเป็นไรครับ
ผมไม่ได้ว่าขอโทษเฉพาะลุงพลนะกับป้าแตนนะผมขอโทษ
ครับ
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยและผมก็เป็นเหมือนกับคำถามแทนใจหรือถามจากที่คนในโซเชียลเขาพูดกัน
ครับ ครับครับยินดีครับ
สุดท้ายแล้วฝากบอกกับคนในโลกโซเชียลหน่อยหรือช่องทาง
ไม่มีอะไร
YouTube ผมหน่อยดีว่าตอนนี้จิตใจลุงพลมีความรู้สึกยังไงและลุงพลอยากจะบอกกับทุกคนยังไงผมเชื่อได้ว่าอย่างน้อยๆคลิปเนี่ยมันก็เป็นคำถามหรือเป็นคำพูดที่ลุงพลอยากจะสื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าจิตใจลุงพลน่ะไม่ได้คิดจะหวังรวยไอ้เรื่องมาแบบนี้หรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง
ครับ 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 ครับ
ลุงพลบอกกับ เอฟ ซี ผมหน่อยหรือคนที่ดูคลิปนี้หน่อยนะครับ
ครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากให้ ดูข่าวสารให้รอบคอบนะครับ ว่าความจริงลุงกับป้าเนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวยังไงเนี่ย
ครับ
บางทีข่าวที่มันออกไปมันก็เป็น ข่าวที่ไม่จริงก็มีถ้าอยากรู้ว่าลุงกับป้าใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไงก็ ติดต่อมาได้ครับหรือไม่ก็มาเยี่ยมที่บ้านกกอกก็ได้ครับจะได้รู้ความจริง
อืมจะเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งทุกวันนี้เราให้กำลังใจไงสองคนผัวเมีย
เนี่ย
ก็
ลูกคือกำลังใจอ่ะ
ครับ
มีลูกเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
เหรอตอนนี้ลูกสองคน
ก็
ใช่ปะ
ก็ก็อยู่ก็
ใช่
น้องน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ชายตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วก็มาทำงาน
ใช่ เมื่อไหร่ที่คิดถึงลูกอ่ะทุกอย่างมันจะแพ้ไปหมดเลยที่มันไม่ดี
อืม
แต่ที่ทำให้เราท้อเนี่ยมัน
เออเหมือนผมนะ
ใช่
ช่วงที่ผมแบบท้อๆนะเนี่ยผมมาถึงอยากจะบอกเพื่อนผมอะมีลูกได้แล้วนะเพื่อนผมที่นั่งข้างผมอะ
ครับ ครับครับครับ
ให้มีลูกได้แล้ว
ครับครับ
มีปลาจูเนียร์ได้แล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อืม
พยายามอยู่มั้ง
มันไปไม่ไม่
ขนาดละเมอยังยังเป็นเรื่องนั้นเลย
มันเที่ยวทำ มันเที่ยวไปทำน้ำยาให้ลุงพลกินนู่นนี่นั่นตัวเองไม่ไปทำกินมั่ง
ครับ
เออพูดละวันนี้ขอบคุณมากครับลุงพลขอบคุณป้าแตนมากที่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้จ้า
ให้เกียรติมา
ครับครับครับ
จ้า
นั่งบนรถนะครับผมจริงๆแล้วเดี๋ยวลุงพลมีงานต่อขอบคุณ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณมากนะครับผมว่าคำถามบางคำถามเนี่ยผมแรงก็มาด่าที่ผมคือผมอยากรู้แล้วผมก็เอาคำถามที่ทุกคนคาใจในโลกออนไลน์ในทวิตเตอร์ต่างๆผมก็มาถามลุงพลอ่ะลุงลุงพลก็ไม่โกรธผม เอฟ ซี ลุงพลก็อย่ามาโกรธผมนะแล้วก็ที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลก็ลองฟังในในจากปากเขาเอง
ครับ
วันนี้ ผมลุงพลป้าแตนลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามด้วยครับขอบคุณครับโกบอยครัชเทปพิเศษสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ